คุณเคยคิดไหมว่าคนที่คุณเคยรัก อาจกลับมาทำให้ชีวิตคุณสั่นสะเทือนได้อีกครั้ง ผมไล่เมียเก่าไปขึ้นรถเมล์ให้เงินแค่10 บาท คิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่ไม่กี่ปีต่อมาผมกลับเห็นเธอลงจากรถเบนซ์ของเจ้านายใหม่ และทุกอย่างที่ผมเคยรู้กลับพังทลายต่อหน้าต่อตา คุณจะทำอย่างไร เมื่ออดีตกลับมา ในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ ความตึงเครียด และเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณขนลุกทุกวินาที ห้ามพลาดดูจนจบ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกความคิดของคุณเกี่ยวกับอดีต และชีวิตจริงของคนเราไปตลอดกาล ไล่เมียเก่าไปขึ้นรถเมล์พร้อมเงิน10 บาท ผมยืนมองเธอ มือสั่นเล็กน้อยแต่ก็ยังพยักหน้ารับเงิน สายฝนพรำๆตกลงมาเบาๆบนถนนเปียก เสียงล้อรถเมล์บดลงบนผิวถนนทำให้หัวใจผมเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอเดินขึ้นบันไดรถเมล์โดยไม่หันกลับมา ผมยืนค้าง ความเงียบปกคลุมราวกับเวลาหยุดหมุน กลิ่นฝนและไอความชื้นทำให้หายใจไม่สะดวก เวลาผ่านไปเหมือนนิรันดร์ ผมไม่คิดเลยว่าเรื่องราวจะเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้2 สัปดาห์ต่อมา ผมเดินผ่านถนนใหญ่ใกล้ย่านธุรกิจ ตาไปสะดุดกับบางสิ่งที่ไม่คาดคิด เธอยืนอยู่ตรงหน้าผม แต่ไม่ใช่บนรถเมล์เก่าๆ เธอลงจากรถเบนซ์สีดำเงาวับ ชุดเธอเรียบหรูและผมเห็นแหวนเพชรส่องประกายบนมือ หัวใจผมเต้นแรงผิดปกติ เสียงจังหวะก้าวเท้าเธอบนพื้นถนนเหมือนก้องอยู่ในหัว ผมแทบจำไม่ได้ว่าเธอคือผู้หญิงที่เคยขึ้นรถเมล์พร้อมเงิน10 บาท รอยยิ้มของเธอเย็นชาและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ผมยืนตัวแข็ง สายตาเธอสบกับผมเพียงเสี้ยววินาทีแต่ยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ ผมพยายามหายใจ แต่ความรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดใจ รถเบนซ์เคลื่อนออกอย่างสง่างาม และเธอหายไปท่ามกลางแสงไฟ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ใจผมไม่เคยเงียบสงบ ผมเริ่มถามตัวเองว่า ชีวิตของผมมันกลายเป็นเรื่องราวแบบนี้ไปได้ยังไง และทำไมความจริงจึงโหดร้ายขนาดนี้ผมยืนอยู่ริมฟุตบาท หัวใจยังเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา สายฝนเริ่มโปรยอีกครั้งแต่คราวนี้หนักกว่าเดิม ผมมองไปรอบๆ ทุกอย่างเงียบสงัดมีเพียงเสียงล้อรถและฝนกระทบพื้น ความคิดผมวุ่นวายไปหมด เธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าหรือรถเบนซ์แต่ความมั่นใจในสายตาเธอทำให้ผมรู้สึกตัวเล็กจิ๋ว ผมเดินตามรถเบนซ์ที่เลี้ยวเข้าซอย แต่ทันทีรถเบนซ์หยุด เธอเปิดประตูลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยิ้ม ใบหน้าเธอเรียบเฉย เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ผมกล้าเข้าไปใกล้ แล้วจู่ๆเธอหันมามองผมอย่างเจาะจง ดวงตาของเธอเย็นชา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน คุณยังตามฉันอยู่ เสียงเธอแหบพร่าแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ผมพยายามตอบ แต่เสียงติดคอ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ผมเห็นมือของเธอถือเอกสารบางอย่าง ผมไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไร แต่หัวใจบอกผมทันทีว่ามันไม่ธรรมดา ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเสียงฟ้าร้องก้องในซอย และทันใดนั้น เธอหันหลังเดินขึ้นรถเบนซ์อีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้ม แต่คราวนี้รอยยิ้มนั้นเย็นชาจนแทบทำให้ผมแข็งทื่อ รถเคลื่อนออกไปทิ้งผมยืนอยู่กลางฝน ผมรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เคยมั่นใจในชีวิตพังทลายลงในเสี้ยววินาที สายฝนกระทบใบหน้า น้ำตาผสมฝน ผมเริ่มสงสัยว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวกับที่ผมเคยรู้จักอีกต่อไป และชีวิตของผมจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ผมยืนตัวเปียกชุ่มกลางสายฝน ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา สายตายังตามรถเบนซ์ที่เลี้ยวหายไปในความมืด แต่แล้วโทรศัพท์ผมดังขึ้น ชื่อผู้ส่งไม่คุ้นเลย ผมกดรับ เสียงผู้หญิงดังขึ้นแผ่วเบาแต่เยือกเย็น คุณไม่ควรตามฉันอีก ผมกลืนน้ำลาย คุณคือใคร ผมถามเสียงสั่น เสียงหัวเราะเบาๆดังออกมา ฉันคือผู้หญิงที่คุณเคยทิ้ง แต่ตอนนี้ฉันไม่ใช่ใครคนนั้นอีกต่อไปแล้ว ผมใจสลาย ไม่เข้าใจความหมาย ฉันมีชีวิตใหม่ และคุณจะไม่มีวันได้กลับมายุ่งอีก ทันใดนั้นไฟรถเบนซ์เปิดกระพริบแรง แสงไฟส่องลงบนพื้นถนนเปียก และผมเห็นเงาร่างของเธอชัดเจน แต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมรู้จัก เสื้อผ้าเรียบหรูหน้าตาคมคาย และแววตาเต็มไปด้วยอำนาจ ผมแทบลืมหายใจ รถเบนซ์เคลื่อนออกไปอีกครั้ง พร้อมกับเสียงเพลงเบาๆจากลำโพงรถ เพลงที่เราเคยฟังด้วยกัน แต่คราวนี้มันฟังแล้วเย็นชาจนเสียวสันหลัง ผมยืนอยู่คนเดียวกลางฝน หัวใจสับสนและเต็มไปด้วยความเสียใจ ผมรู้ทันที ผู้หญิงที่ผมเคยทิ้งไป กลับมาพร้อมกับชีวิตใหม่ และผมไม่มีวันกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเธออีกแล้ว ฝนยังคงตก และผมเดินกลับบ้าน แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอทิ้งรอยฝนและรอยแผลในหัวใจผมไว้ตลอดไปผมเดินกลับบ้าน แต่หัวใจยังไม่สงบ เสียงฝนตกบนหลังคาเหมือนจังหวะเต้นของหัวใจผมเอง เมื่อถึงประตูบ้านผมหยุด บนพรมหน้าประตู มีซองจดหมายเล็กๆวางอยู่ ไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีที่อยู่ มือผมสั่นรับซองนั้น เปิดออก ข้างในมีเพียงภาพถ่ายผมกับเธอตอนที่เธอยังนั่งบนรถเมล์พร้อมเงิน10 บาท และข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือเรียบง่าย บางสิ่งไม่เคยเปลี่ยน และฉันก็ไม่เคยลืม ผมยืนจ้องหัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด ฝนยังคงตก แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก ผมรู้สึกถึงความเงียบ และความรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจับตามอง เหมือนว่าเธอยังอยู่ใกล้ๆแต่ผมมองไม่เห็น ผมพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ใจผมเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว และทันใดนั้น โทรศัพท์ผมสั่นอีกครั้ง ชื่อผู้ส่งเหมือนเดิม ผมกลืนน้ำลาย และรับสาย คุณคิดว่าผมเล่นจบแล้วหรือไง เสียงเธอเยือกเย็นดังขึ้น ผมรู้ทันที เกมนี้ยังไม่จบ และบางทีชีวิตของผมจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ผมยืนตัวแข็ง โทรศัพท์ยังอยู่ในมือ สายฝนกระหน่ำจนแทบมองไม่เห็นถนน เสียงหัวเราะของเธอแผ่วเบา แต่แฝงความหมายบางอย่าง คุณคิดว่าผมจะปล่อยคุณง่ายๆเหรอ ผมพยายามพูด แต่เสียงเหมือนถูกกลืนไปกับฝน ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อเจอคุณเฉยๆ คำพูดนั้นทำให้ขนลุก และหัวใจผมสั่นไม่เป็นจังหวะ ผมเงยหน้ามองรอบตัว ไม่มีใคร แต่ผมรู้สึกว่ามีสายตาเย็นๆกำลังจับจ้องผมอยู่ ถ้าคุณอยากเจอฉันมา สายตาของผมจับต้องไปที่ถนนมืดตรงหน้า และทันใดนั้นไฟสัญญาณข้างทางสว่างขึ้น ผมเห็นรถเบนซ์คันเดิมจอดอยู่ไฟหน้าส่องลงบนพื้นเปียก ร่างของเธอยืนอยู่ข้างรถเหมือนเงาในฝันร้าย ขึ้นรถเธอพูดสั้นๆ ผมรู้ทันทีถ้าเข้าไปทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ถ้าไม่เข้าไปความลึกลับนี้จะตามหลอกผมตลอดชีวิต ฝนสาดใส่ผมเต็มหน้า หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังอยู่บนขอบแหวผมยืนนิ่งสายตาเธอเยือกเย็น ไม่ยอมให้ผมละสายตาไปไหน และผมก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ ทุกก้าวเหมือนก้าวเข้าสู่กับดักแห่งชะตากรรม เธอเปิดประตูรถ รอยยิ้มเย็นชา พร้อมหรือยังสำหรับความจริงทั้งหมด ผมกลืนน้ำลายฝนยังตก และความมืดรอบตัวเริ่มกลืนทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่ผมเคยมั่นใจกำลังพังทลายลง และผมไม่รู้ว่าเมื่อเปิดประตูรถคันนั้นชีวิตผมจะเป็นอย่างไรต่อไปผมก้าวขึ้นไปบนรถเบนซ์ ประตูปิดลงเบาๆด้วยเสียงที่เยือกเย็น เธอหันมามองผม รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ตอนนี้คุณจะเห็นทุกสิ่งที่ผมเก็บไว้ รถเริ่มเคลื่อนเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มผ่านสายฝน ภายในรถไม่มีใครอยู่นอกจากเธอและเอกสารกองโตบนเบาะหน้า ผมเดินเข้าไปใกล้หยิบเอกสารขึ้นมาดู มันเป็นภาพถ่าย ทุกความลับ ทุกความผิดพลาดของผม หัวใจผมเต้นแรง เหมือนถูกจับตามองทุกวินาที คุณทิ้งฉันไปคิดว่าฉันจะยอมเหรอ เธอพูดเสียงเย็น ผมกลืนน้ำลาย แต่ไม่ทันพูดอะไร เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นกดปุ่ม หน้าจอสว่างขึ้นเต็มไปด้วยคลิปวิดีโอของผมตอนที่ผมคิดว่ามีเพียงผมและความลับของผมเท่านั้น ตอนนี้ทุกคนจะได้รู้ความจริง ผมแทบช็อกความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลาย รถเบนซ์หมุนเข้าไปในอุโมงค์มืด ฝนข้างนอกกระหน่ำ และเสียงน้ำกระทบพื้นรถดังราวกับกลองทหาร เธอยืนอยู่ตรงหน้าผมเยือกเย็น เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น ผมมองรอบตัวหัวใจเต้นแรง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกลืนกินผมเข้าไป และทันใดนั้นไฟรถดับลงหมด ความมืดกลืนทุกสิ่ง เสียงหัวเราะของเธอก้องอยู่รอบตัวผม และผมรู้ทันที ชีวิตของผมไม่เคยปลอดภัยอีกต่อไป ความมืดกลืนทุกอย่าง ผมยืนอยู่ในรถเบนซ์ที่ดับสนิท เสียงฝนกระแทกหลังคาเหมือนกลองทุบหัวใจ ผมพยายามขยับตัว แต่เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ เสียงหัวเราะของเธอแผ่วเบา แต่แฝงความเย็นชาจนเสียวสันหลัง คุณคิดว่าคุณจะหนีได้เหรอ ผมกลืนน้ำลาย และพยายามมองหาอะไรสักอย่างในความมืด ไฟหน้ารถกระพริบขึ้นเพียงเสี้ยววินาที และผมเห็นใบหน้าของเธอใกล้กับผมเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น ทุกความลับของคุณอยู่ในมือฉันหมดแล้ว ผมแทบใจสลาย รถเบนซ์เริ่มเคลื่อนแต่ไม่ออกไปไหน เหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด ไม่มีปลายทาง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอเดินรอบตัวผม ทุกก้าวเหมือนมีน้ำหนักหนักหน่วงกดทับหัวใจ คุณคิดว่าผมกลับมาเพียงเพื่อให้คุณตกใจ ไม่ฉันกลับมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาล หัวใจผมเต้นแรง ความกลัวและความสับสนรวมกันจนแทบหายใจไม่ออก และทันใดนั้น โทรศัพท์ของผมสั่น แต่เมื่อผมยกขึ้นดูหน้าจอว่างเปล่า แล้วเสียงหัวเราะของเธอดังขึ้นจากทุกมุม ผมรู้ทันที ไม่ว่าอย่างไร ผมไม่มีทางหนีจากเธอได้อีกแล้ว ความมืดฝนเสียงหัวเราะ ทุกสิ่งรวมกันจนหัวใจผมแข็งทื่อ และผมรู้ว่าเรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นสาย คุณคิดว่าผมจบแล้วหรือ เสียงเธอดังขึ้นราวกับอยู่ใกล้หู ผมรู้ทันที เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น และชีวิตของผมจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ฝน ความมืด และความลึกลับจะตามผมไปทุกที่ จนกว่าผมจะเจอความจริงของเธอผมยืนอยู่กลางถนนเปียก รถเบนซ์หายไปแล้ว แต่หัวใจผมยังไม่สงบ ฝนยังตก เสียงน้ำกระแทกพื้นเหมือนจังหวะเต้นหัวใจของผมเอง โทรศัพท์เงียบ แต่ความรู้สึกบางอย่างทำให้ผมรู้ว่า เธอยังอยู่ใกล้ๆ ผมเดินกลับบ้านแต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกใครบางคนตาม แสงไฟถนนสะท้อนบนฝุ่นน้ำ เห็นเป็นเงาเหมือนร่างผู้หญิงเดินตาม ผมหยุดสายตาไล่ตามเงา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมคิดว่าเป็นจินตนาการของตัวเอง แต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เยือกเย็นราวกับเธออยู่ใกล้มากกว่าเดิม ผมหันไปแต่เห็นเพียงฝนและความมืด ใจผมเต้นแรง แต่ผมรู้ทันที เธอไม่เคยไปไหน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแค่เริ่มต้นของเกมที่ผมไม่รู้วิธีจบ ผมเดินเข้าไปในบ้านปิดประตูทุกบาน แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่รอบตัว เหมือนความจริงกำลังล้อมรอบผม ผมเอนตัวพิงกำแพงหายใจไม่ออก แล้วก็ได้ยินเสียงข้อความเข้ามา เปิดดู ไม่มีข้อความมีเพียงรูปถ่ายของผมเองยืนอยู่กลางฝน และเงาของผู้หญิงเบลอๆอยู่ด้านหลัง หัวใจผมแข็งทื่อความกลัวและความสับสนเต็มไปหมด ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปฝนจะหยุด หรือรถเบนซ์จะหายไป เธอจะอยู่ในความทรงจำและชีวิตของผม ไม่มีวันสงบอีกเลย เสียงหัวเราะของเธอดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับโลกทั้งใบอยู่ในมือเธอ และผมติดอยู่ในเกมที่ไม่มีวันจบฝนยังคงตก เหมือนไม่เคยหยุด ผมยืนอยู่ในห้องมืด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกเสียงรอบตัวเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหว โทรศัพท์ของผมสั่นแต่เมื่อมองหน้าจอว่างเปล่า แล้วเสียงหัวเราะของเธอดังขึ้นรอบตัวผม เยือกเย็นเต็มไปด้วยความลึกลับ ผมหันไปแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความมืด ความฝน และความว่างเปล่า เหมือนล้อมผมไว้ ผมพยายามเรียกชื่อเธอ แต่เสียงตัวเองกลืนหายไปกับความเงียบ ทันใดนั้นกระจกหน้าต่างสั่น และภาพเงาของผู้หญิงปรากฏขึ้น รอยยิ้มของเธอเยือกเย็น สายตาเจาะลึกเข้ามาในใจผม คุณคิดว่าคุณหลุดแล้วหรือ เสียงเธอดังขึ้นราวกับอยู่ในหัว ผมถอยหลังแต่ไม่มีที่ให้หนี ทุกสิ่งรอบตัวผมเหมือนถูกล้อมและผมรู้ทันที เกมนี้จะไม่มีวันจบ เธอจะอยู่ในฝน อยู่ในความมืด และอยู่ในทุกความคิดของผม แม้วันไหนฝนหยุด หรือแสงสว่างเข้ามา ผมก็จะไม่หลุดพ้นจากเงาของเธอ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องจนผมแทบลืมหายใจ และผมรู้ทันที ชีวิตของผมติดอยู่ในฝันร้าย ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฝนยังคงกระหน่ำ และความมืดยาวไกลเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ร่างกายสั่น แต่ไม่ใช่เพราะหนาว ความคิดผมเต็มไปด้วยเงาของเธอ ทุกความทรงจำ ทุกรอยยิ้ม ทุกเสียงหัวเราะเยือกเย็น ทันใดนั้นโทรศัพท์ของผมสั่นอีกครั้ง ผมยกขึ้นแต่หน้าจอว่างเปล่า มีเพียงภาพพื้นหลังเป็นเงาผู้หญิงที่ผมเคยรัก เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆ จากด้านหลัง แต่เมื่อหันไปไม่มีใครอยู่ ผมกลืนน้ำลาย แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ไม่เคยหายไป ประตูบ้านเปิดเองช้าๆ และทันใดนั้นร่างเงาของเธอปรากฏข้างผม ผมหันไป แต่เธอหายไปทันที เหมือนเป็นเพียงภาพลวงตา แต่โทรศัพท์ผมดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความหนึ่งปรากฏบนหน้าจอ คุณคิดว่าฝันร้ายจบแล้วหรือ ฉันยังอยู่ใกล้คุณเสมอ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับ ฝนความมืดและเสียงหัวเราะ ทุกสิ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไม่มีวันหลุดพ้น และผมรู้ทันที ความลึกลับและฝันร้าย จะตามผมไปจนกว่าผมจะหายใจครั้งสุดท้าย โลกนี้และเงาของเธอจะอยู่ในทุกความคิด ทุกความฝัน ทุกความทรงจำ ไม่มีใคร ไม่มีเวลา จะทำให้ผมพ้นจากมันได้ ผมนั่งอยู่ในความมืด หัวใจเต้นแรง ฝนยังคงตก เสียงน้ำกระแทกหลังคาเป็นจังหวะราวกับเรียกชื่อผม โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้หน้าจอไม่ว่างเปล่า มีข้อความขึ้นเพียงบรรทัดเดียว คุณคิดว่าฝันร้ายจบแล้วหรือ ผมพยายามลุก แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ ทันใดนั้นกระจกหน้าต่างสะท้อนเงาของเธอ รอยยิ้มเยือกเย็น สายตาจะลึกเข้ามาในใจ ผมขยับปาก อยากพูดอะไรสักคำ แต่เสียงหัวเราะของเธอดังขึ้นรอบตัว เต็มไปหมดทุกทิศทาง ฝนความมืดและเสียงหัวเราะ ผมไม่สามารถหนี ไม่สามารถปิดตา ไม่สามารถหายใจอย่างสงบ แล้วโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ เป็นภาพผมเองยืนอยู่ในห้องมืด และเงาของเธออยู่เบื้องหลังเหมือนพร้อมจะก้าวเข้ามาในชีวิตผมทุกเวลา ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป ไม่ว่าแสงสว่างจะเข้ามา เธอยังอยู่ใกล้ยังคงอยู่ และผมจะติดอยู่ในเกมนี้ ในฝันร้ายนี้ตลอดไป เสียงหัวเราะของเธอยังคงดังอยู่ แผ่วเบาแต่ยาวนาน ดังก้องอยู่ในความทรงจำ ในความคิด ในทุกความฝันของผม และโลกนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลย วันต่อมาผมตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกเหมือนยังอยู่ในฝัน ฝนหยุดแล้วแต่ความมืดยังคงหลบอยู่ในทุกมุมบ้าน โทรศัพท์สั่น แต่เมื่อมองมีเพียงภาพเงาของเธอยืนอยู่หลังผม ผมกลืนน้ำลาย แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ แต่ความรู้สึกว่าเธออยู่ใกล้ไม่เคยหายไป ผมเปิดประตูบ้านมองออกไปนอกถนน ไม่มีใคร แต่รอยเท้าเปียกๆปรากฏอยู่บนพื้นจนถึงประตูผม ผมถอยหลังสายตาจับไปที่โทรศัพท์ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น คุณคิดว่าผมจากไปแล้วหรือ ผมอยู่ใกล้ทุกเวลา เสียงหัวเราะของเธอดังก้องเบาแต่ลึกตรงใจผม ผมพยายามวิ่งออกจากบ้าน แต่ประตูเหมือนติด และความรู้สึกว่ามีใครกำลังจับตามองทุกย่างก้าว แม้ฝนหยุด แม้แสงสว่างเข้ามา ผมก็ยังเห็นเงาของเธอยืนอยู่ในทุกเงามืด และผมรู้ทันที เธอจะอยู่กับผมในทุกความคิด ทุกความฝัน และทุกชีวิต ไม่มีวันจบ เสียงหัวเราะของเธอยังคงก้องอยู่ เหมือนบอกว่าเกมนี้ยังไม่จบ และผมติดอยู่ในฝันร้ายนี้ตลอดไป คืนต่อมาผมยังนอนไม่หลับ แสงไฟจากถนนลอดผ่านหน้าต่าง แต่ก็ไม่ช่วยให้ความรู้สึกเยือกเย็นหายไป โทรศัพท์สั่น แต่คราวนี้ไม่มีข้อความ มีเพียงสายเรียกเข้าที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ผมยกขึ้น แต่เสียงหายใจแผ่วเบาดังออกมาจากปลายสาย ผมหยุดหายใจใจสั่นแล้วเสียงนั้นก็พูด คุณคิดว่าผมหายไปแล้วเหรอ ผมพยายามตอบแต่เสียงติดคอ ทันใดนั้นไฟในบ้านกระพริบ ประตูบ้านเปิดเองช้าๆ และเงาของเธอปรากฏอยู่ตรงประตู ผมพยายามวิ่งแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เธอก้าวเข้ามาแต่ไม่พูดอะไร แค่ยืนมองและรอยยิ้มเยือกเย็นจะลึกเข้าหัวใจผม ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่รอบตัว เธอยังอยู่ และทุกฝันทุกความทรงจำจะเต็มไปด้วยเงาของเธอ เสียงหัวเราะของเธอก้องอยู่จากทุกมุม เหมือนบอกว่าเกมนี้ยังไม่จบ ผมทรุดลงรู้ว่าชีวิตของผมติดอยู่ในความหลอนนี้ตลอดไป และฝนความมืดเสียงหัวเราะจะตามผมไปทุกที่จนกว่าผมจะหมดลมหายใจ เช้าวันใหม่ ผมพยายามลุกจากเตียง แต่ความรู้สึกเยือกเย็นยังอยู่ เหมือนใครบางคนมองผมอยู่ตรงมุมห้อง แสงแดดส่องเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถละลายความมืดในใจผมได้ ผมเปิดโทรศัพท์ มีข้อความใหม่ ไม่มีคำพูดมีเพียงรูปถ่ายของผมยืนอยู่กลางห้องและเงาของเธอปรากฏอยู่ด้านหลัง หัวใจผมสั่น ความกลัวบดบังทุกความคิด ผมเดินออกไปทำงาน แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียด บนถนนผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอไม่เคยหันมามอง แต่ผมรู้ทันที เธอคือเงาของผู้หญิงคนนั้น ผมรีบเดินต่อ แต่ทุกครั้งที่หันไป เธอก็หายไปเหมือนล่องหน โทรศัพท์ผมสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏ คุณคิดว่าผมจะอยู่แค่ในฝันเหรอ ผมอยู่ใกล้คุณทุกเวลา ผมแทบชักเสียงหัวเราะของเธอดังก้องอยู่รอบตัว ทุกสิ่งรอบตัวผม เหมือนกลืนผมเข้าไปในโลกของเธอ ผมรู้ทันที ชีวิตผมไม่สามารถกลับไปปกติได้อีก เธอจะอยู่ในทุกฝันทุกความทรงจำและทุกย่างก้าวจนกว่าผมจะหมดลมหายใจ ฝนความมืดและเสียงหัวเราะจะตามผมไปตลอดชีวิตค่ำคืนมาถึงบ้านเงียบ แต่ผมรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ ไฟทุกดวงปิดสนิท แต่ร่างของเธอปรากฏอยู่ในมุมห้อง ผมหันไป แต่เมื่อมองอีกที เธอหายไปแล้ว ใจผมเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด โทรศัพท์สั่นข้อความใหม่ปรากฏ คุณคิดว่าคุณปลอดภัยแล้วเหรอ ผมกลืนน้ำลาย แต่เสียงตัวเองหายไปในความเงียบ ทันใดนั้นภาพบนหน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยน เห็นผมยืนอยู่บนถนนตอนกลางวัน และเงาของเธอปรากฏอยู่ข้างหลังแม่ผมอยู่คนเดียวจริงๆ ผมถอยหลังทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ทันใดร่างของเธอก้าวเข้ามาใกล้ ยิ้มเยือกเย็น สายตาจะเข้ามาในหัวใจ คุณคิดว่าฝันร้ายจบแล้ว โลกนี้และชีวิตคุณเป็นของฉันแล้ว เสียงหัวเราะของเธอดังก้อง ราวกับอยู่ทุกมุมของบ้าน ทุกมุมถนน ทุกความคิดของผม ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่ใกล้ เธอยังอยู่และจะอยู่กับผมทุกฝัน ทุกความทรงจำและทุกย่างก้าวตลอดไป ฝนความมืดและเสียงหัวเราะจะตามผมไปไม่มีวันสิ้นสุด ผมเพียงเงยหน้ามองและรู้ว่าชีวิตของผมติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ วันรุ่งขึ้นผมพยายามใช้ชีวิตเหมือนปกติ แต่ทุกสิ่งรอบตัวผมเต็มไปด้วยความเงียบ และความรู้สึกว่าใครบางคนกำลังมอง บนโต๊ะอาหารมีแก้วน้ำวางอยู่ แต่ภาพสะท้อนบนแก้วไม่ใช่หน้าผมแต่เป็นใบหน้าของเธอ หัวใจผมเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ผมรีบหยิบโทรศัพท์ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น คุณคิดว่าคุณหนีได้แล้วหรือ ผมอยู่ใกล้คุณทุกเวลา ผมพยายามวิ่ง แต่ทุกครั้งที่หันไปเธอปรากฏอยู่ด้านหลังยิ้มเยือกเย็น ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำหรือขึ้นลิฟต์เธอก็อยู่ที่นั่นเงียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เสียงหัวเราะของเธอดังก้อง เหมือนอยู่ทุกมุมบ้าน ทุกมุมถนน ทุกความคิดของผม ฝนเริ่มตกแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝนธรรมดา เหมือนหยดน้ำผสมเงาของเธอกระทบพื้นเต็มไปด้วยความลึกลับ ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่รอบตัว เธอยังอยู่และจะอยู่กับผมในทุกฝัน ทุกความทรงจำ ทุกย่างก้าวตลอดไป ชีวิตของผมติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงหัวเราะของเธอดังอยู่ในใจ และโลกเต็มไปด้วยเงาของเธอ ค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง ผมนอนอยู่บนเตียงแต่ไม่สามารถหลับได้ ฝนหยุดแล้ว แต่ความรู้สึกเยือกเย็นยังคงอยู่ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างเตียง ผมหันไปไม่มีใคร แต่เงาของเธอกลับสะท้อนอยู่บนผนัง หัวใจผมเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา โทรศัพท์สั่นข้อความใหม่ปรากฏ คุณคิดว่าผมไปแล้วหรือ ผมอยู่ใกล้คุณทุกเวลา ทุกฝัน ผมรีบลุก แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความสับสน เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง ทันใดนั้นเสียงหัวเราะของเธอดังขึ้นจากทุกมุมของห้อง ร่างของเธอปรากฏขึ้นใกล้มาก เต็มไปด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น สายตาจะเข้ามาในใจผม ผมพยายามถอย แต่เหมือนทุกทางหนีถูกปิด ฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำกระทบพื้นแต่ในเงานั้น มีใบหน้าของเธอสะท้อนอยู่ ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่รอบตัว เธอจะอยู่กับผมในทุกฝัน ทุกความทรงจำ และทุกย่างก้าวตลอดไป เสียงหัวเราะของเธอยังคงก้องอยู่เต็มหัวใจ เต็มทุกความคิด และผมติดอยู่ในฝันร้าย ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เช้าวันใหม่ ผมพยายามลุกจากเตียง แต่ความรู้สึกเยือกเย็นยังคงอยู่ ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ ผมหยิบโทรศัพท์ ข้อความใหม่ปรากฏ คุณคิดว่าผมอยู่แค่ในฝันเหรอ ผมอยู่ทุกที่ทุกเวลา ผมรีบออกไปทำงาน แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียด บนถนนผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เมื่อหันไปเธอหายไปเหมือนล่องหน เข้าที่ทำงาน ผมพยายามตั้งสมาธิ แต่ทุกมุมออฟฟิศเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าเธอกำลังมองผมอยู่ หน้าจอคอมพิวเตอร์กระพริบ และปรากฏภาพของผมยืนอยู่กลางถนน และเงาของเธอปรากฏอยู่ข้างหลัง ผมแทบชัก ทุกความคิดเต็มไปด้วยความกลัว ฝนเริ่มตก หยดน้ำกระทบหน้าต่าง แต่ในเงานั้นมีใบหน้าของเธอสะท้อนอยู่ หัวใจผมเต้นแรงไม่สามารถหายใจอย่างสงบได้ และผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่รอบตัว เธอจะอยู่กับผมในทุกฝัน ทุกความทรงจำ ทุกย่างก้าวตลอดไป เสียงหัวเราะของเธอยังคงก้องอยู่เต็มทุกความคิดเต็มหัวใจ และผมติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันหนึ่ง ผมออกไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ทุกอย่างดูปกติ แต่สายตาผมจับไปที่ชั้นวาง มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงปลายทางเดิน เธอหันหลังให้แต่ผมรู้ทันที เธอคือเงาของเธอ ผมรีบก้าวไปทางอื่น แต่ทุกครั้งที่หันกลับเธอปรากฏอยู่ข้างหลัง ไม่เคยหายไป เดินไปจ่ายเงิน โทรศัพท์สั่น ข้อความใหม่ปรากฏ คุณคิดว่าคุณปลอดภัยเหรอ ผมอยู่ใกล้คุณทุกเวลา ผมเงยหน้ามองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่นอกจากเสียงหัวเราะแผ่วเบา เยือกเย็น ดังก้องในหัวใจ ฝนเริ่มตกร่างของเธอปรากฏบนฟุตบาท แต่เมื่อผมวิ่งไปเธอก็หายไป ทุกย่างก้าว ทุกความคิด เต็มไปด้วยความตึงเครียด ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่รอบตัว เธอยังอยู่ในทุกฝัน ทุกความทรงจำ และทุกย่างก้าวตลอดไป เสียงหัวเราะของเธอดังก้องเหมือนบอกว่าเกมนี้ยังไม่จบ ผมเพียงยืนมองฝนและรู้ชีวิตของผมติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ค่ำคืนหนึ่ง ผมเดินกลับบ้านหลังเลิกงาน ถนนว่างเปล่า แต่หัวใจผมเต็มไปด้วยความรู้สึกว่ามีใครบางคนตาม ไฟถนนส่องลงบนพื้นเปียก และผมเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏอยู่ข้างหลัง ผมเร่งฝีเท้า แต่ทุกครั้งที่หันไป เธอก็ยังอยู่ ยิ้มเยือกเย็น ไม่เคยหายไป ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่น ข้อความใหม่ปรากฏ คุณคิดว่าผมหายไปแล้วเหรอ ผมอยู่ทุกที่ทุกเวลา ผมแทบชักหัวใจเต้นแรง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว ผมพยายามวิ่งเข้าบ้าน แต่เมื่อหันกลับเธอยืนอยู่ตรงฟุตบาท เหมือนไม่เคยเคลื่อนที่ไปไหน ฝนเริ่มตก หยดน้ำกระทบพื้น แต่ภาพสะท้อนบนพื้นเป็นเงาของเธอเต็มไปหมดทุกมุม ผมรู้ทันที ไม่ว่าเวลา ไม่ว่าแสงสว่าง ไม่ว่าใครอยู่รอบตัว เธอจะอยู่กับผมในทุกฝัน ทุกความทรงจำ และทุกย่างก้าวตลอดไป เสียงหัวเราะของเธอดังก้องเต็มทุกความคิดเต็มหัวใจ และผมติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันหนึ่งหลังจากคืนที่ฝนตกหนักและเสียงหัวเราะแผ่วเบาไม่หยุด ผมตัดสินใจออกไปยืนกลางสายฝน มองไปยังท้องฟ้ามืดครึ้ม หัวใจเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็พร้อมยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่นข้อความสุดท้ายปรากฏ เกมจบแล้ว แต่จำไว้ความทรงจำไม่เคยลืม ผมมองไปรอบตัว ไม่มีเงา ไม่มีเสียงหัวเราะ ฝนค่อยๆหยุด และความเงียบเข้ามาแทนที่ หัวใจผมเต้นช้าๆเหมือนคืนชีพ ผมถอนหายใจรู้สึกเบา แต่ก็ยังมีความทรงจำเกี่ยวกับเธออยู่ในหัวใจผม แม้เธอจากไปผมรู้ว่า ทุกความกลัว ทุกความผิดพลาดทำให้ผมเข้มแข็งขึ้น ผมหันไปมองถนนว่าง ฝนกระจายเป็นประกายแสงจากไฟถนน และครั้งนี้ผมก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง พร้อมที่จะใช้ชีวิต แม้ความทรงจำของเธอยังคงอยู่ในใจผม เรื่องจบ แต่ความรู้สึกยังคงฝังลึกแบบไม่ลืม